สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ครูพี่บิวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องคำสรรพนาม ถ้าเด็กๆอยากรู้ตามครูพี่บิวมาได้เลยครับ คำสรรพนามคืออะไร คำสรรพนามคือ เป็นคำที่เราเรียกแทนคำนาม อันได้แก่ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เพื่อเป็นการเลี่ยงการใช้คำนามเดิมๆ ซ้ำอีก ทำให้เนื้อความมีความสละสลวยยิ่งขึ้น คำสรรพนามมีกี่ประเภท อะไรบ้าง วันนี้ครูพี่บิวจะมาบอก คำสรรพนามแบ่งเป็นหกชนิด คือ หนึ่ง บุรุษสรรพนาม เป็นสรรพนามใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่ถูกกล่าวถึง แบ่งออกเป็น บุรุษที่หนึ่ง ได้แก่ ฉัน ข้าพเจ้า กระผม ผม ดิฉัน เรา อาตมา ข้าพระพุทธเจ้า เป็นบุรุษสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด บุรุษที่สอง ได้แก่ เธอ ท่าน คุณ ใต้เท้า พระคุณเจ้า ฝ่าพระบาท แก เป็นบุรุษสรรพนามผู้ที่ใช้แทนผู้ที่เราพูดถึง บุรุษที่สาม ได้แก่ เขา พวก พวกเขา มัน พระองค์ เป็นบุรุษสรรพนามที่เราพูดถึงหรือพูดกล่าวถึง สอง ประพันธสรรพนาม เป็นประพันธสรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยค ทำหน้าที่แทนคำนามหรือคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า และยังทำหน้าที่เชื่อมประโยค โดยให้สองประโยคมีความเชื่อมกัน ได้แก่ ผู้ ที่ ซึ่ง อัน ยกตัวอย่างเช่น บุคคลผู้ไม่ประสงค์ออกนามบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาท ตัวอย่างที่สอง ผู้หญิงที่อยู่ในบ้าน เป็นย่าของผม ตัวอย่างที่สาม ไม้บรรทัด อันวางบนโต๊ะเป็นของเธอ สาม วิภาคสรรพนาม เป็นสรรพนามบอกความชี้ชัดที่ใช้แทน หรือสรรพนามที่ที่ยกที่แยกออกเป็นส่วนๆ หรือเป็นคนๆ หรือพวก ได้แก่ บ้าง ต่าง กัน เช่น ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาต่างดีใจที่ได้ชัยชนะ ตัวอย่างที่สอง นักเรียนบางบางการนักเรียนบางก็อ่านหนังสือ บางก็ร้องเพลง ตัวอย่างที่สาม พี่น้องคุยกัน สี่ นิยมสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนนามชี้เฉพาะเจาะจง หรือบอกความหมายใกล้ไกล ที่เป็นระยะทางให้ผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจกัน ได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น นี่ นั่น โน่น เช่น นี่เป็นกระเป๋าใบที่เธอให้ฉัน ตัวอย่างที่สอง โน่นเป็นเทือกเขาถนนธงชัย ตัวอย่างที่สาม นี่เป็นของเธอ นี่เป็นของฉัน ห้า อนิรยสรรพนาม เป็นสรรพนามใช้แทนนามบอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจงที่แน่นอน ลงไปได้แก่ใครอะไรที่ไหนผู้ใด บางครั้งเป็นคำซ้ำๆ เช่น ใครๆ อะไร ไหนๆ เช่น ตัวอย่าง ใครจะไปกับคุณพ่อก็ได้ ตัวอย่างที่สอง ผู้ใดเป็นคนชั่ว เราก็ไม่ไปคบค้าสมาคมด้วย ตัวอย่างที่สาม ไหนๆก็นอนได้ หก ปริจฉาสรรพนาม เป็นเป็นสรรพนามใช้แทนที่ใช้แทนนามที่มีเนื้อความเป็นคำถาม เช่น ใคร อะไร ผู้ใด ไหน ปิจฉาสรรพนามต่างกันกับอริยนาม อริยสรรพนาม ก็คือ อริยสรรพนามใช้ในประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธ แต่ปริจฉาสรรพนามใช้ในประโยคคำถาม เช่น ใครมาหาฉัน ตัวอย่างที่สอง อะไรอยู่ใต้โต๊ะ ตัวอย่างที่สาม ไหนเป็นบ้านของเธอ เจ็ด สรรพนามที่เน้นความรู้ ความรู้สึกของผู้พูด เป็นสรรพนามใช้บ่งบอกความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อบุคคลที่ถูกกล่าวถึงได้ เช่น อาจารย์ ท่านเป็นคนมีจิตใจเมตตา ตัวอย่างที่สอง สมศักดิ์ มันเป็นคนไม่เอาถ่าน เป็นต้น มาถึงสุดท้ายนี้เด็กๆก็จะได้เห็นว่านะครับ การใช้สรรพนามทั้งหก เจ็ดอย่างนี้เราต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อเป็นการสื่อสารอย่างถูกต้องถูกวิธี วันนี้ครูพี่บิวขอจบการเรียนการสอน ขอให้เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ของพี่บิวด้วยนะครับ วันนี้จบการสอนเพียงเท่านี้